สบายดีตอนเสาร์พี่น้องและสบายดีเอฟซีมืดมัวกูคนวันนี้เขาอยู่ในปา่าเก่าพี่น้องนี่เป็นเวลาหางงเสาร์วันนี้ผ่านเพิ่นมาปา่าเฮาจะจะช่องงงมาดักมูกินม,กม,มักไม้พี่น้องไผ่ดมูมันยำม,มักระบอกพี่น้องมูมันยำม,มัก,มกไม้ซีมันติดกินเฮาก้าบึง มูมันกินพี่น้องเต็มมันเลยมันกินโอ้ตัวบดทำมันกินทำมันนอนเลยนะีย่ยอยมากเินลย้าตัวมเลยมันกิน,น,น,กนส,าสาน่ายมาถล่มม ไีหน่อย่าเลยม็นบ่เต็มหมดเลยนี่มนัมนดุดมันดุดกินหมากไก่เขาย่างไรล่ะพาวโพสลูกปืนเขาคว่ำม,มุดเลยเฮ้ตัวอตา้เดปนีอม่อยยิงความมุดชองลูกเลยยิง เห็นขักแน่โมแน่ะนะมันกินหมากก่อคือว่าไม่กินหมากบกอ,อ้าวถอดเด็กพี้องเยขอห้มันลงบนเรื่อยหมดเก๋ยวพก่นดองโมมันมันมาสีเห็นไหมโมป่ามัเป็นเห็ด มันหลีพลเลยมันซีเลยเนี่ยแปลกเ่ยหนูไม่ผ่านใช่ไหมคู่มือมันไปร้ายหรืได้ผ่านไปไหมผ่าน ห่วยตัวนี้พี่น้องมันสิไลลงหอวยผมได้เลยมันเมื่อทบบาบังท่องเลยห่วยตัวนี้ฮะะเป็นห่วยนั่งยะพูดจะพูดนั่งยะสิไลตามชายผู้ใ <Ooh. S 1> ส่เสื้นแกลบเลยหรือว่าใสอ่เมื่อทบบาบังท่องเลยพี่น้องทักห่วยตัวนี้เออมันเป็นทำไม่พี่น้องทำไม่ว่าน้ำอะไรเอาแต่ก่เห็ุ เพราะว่าย่ำย่ำแรกเนี่ยมีคนมาหาลายจี้อะไรยังแถวเนี่ยนะแต่ว่าย่ำพ้นชนีนเขาก็มาอยูนนี่นี่แหละ ใกล้เตอะเลยพี่น้องเราจะกลับไปบ่อนแลยบ้านเลยหรือว่าทีมงานเ่จาจะขี่มาเลยบ่อหรืวอว่านายพานไปนะขี่มาหอดหรือบอ่อเราเมื่อบ่อนได้ไหมเพี่น้องบรมานบรมาณมันยิ่งกับบุกมันความมัดเมันฉลอมสายดานเกี่ยวตำดานเลยบ่อนาอยู่ นายพานมากเลยวะนายพานนายพานยังมาอยู่พี่น้องนายพานยังไปรัดยังมาอยู่อมอดบอลแล้วไนี้างนองนานยพลาดยังมาอยู่ผ่านซองขดไปไปลัดยังมันมา เป็นบอลในที่มีครบพี่น้องเพราะว่าคนมาหากินประจำเลยแถวนี้ตอนนี้เราท้ามในผ่านว่ามีครบมืดนับแต่มองหนึ่งหวัวตัดมาบัดนเลยหัวตัดมืดพี่น้องนูกัดเห็นบ่นี่ยส้่หนึ่งเขาเป็นสี่ห่วงเอาบ้านใน เอ็ได้ได so nee, oh oh. ้ผ่านโชคอี่บ่นม่คือกระหอกว่ะโอ้นี่เสียงตึ่มขนาดเลยมูมันโดดเนาะโอ้อะไรกระหอกตัวนึงเออไปกินแล้วพี่น้องมันเลยกินกระหอกแล้วพี่น้องมันเลย เาอจะขึ้น้วม้นล่างลยแต่พันมาเลยเกือบได้ยิ่งหงอยน้อยนนึงเหมือนกัไฟมันเต็มตนทังแลนทับอแลนเอเด็นี่ย่ไรเยเออหมูก็ปรุงจากหมูอะยู่หมูนอี่มนเพิ่งนางนี่ครับที่พะิ่เพิ่เหี่ยเพิ่จีเนี่ยเอาห่อพห่อลงมาหาเพราะอนี่ยหันกัน่าีน้มนงนวญหางห่อนาห่งนหลายเนาะ เาาอากตัดเห็นห้อยตัวสีแดงมันจะยางไปหักมันยางมาดุดอ้ยเห็นก็เถอพอสีแดงกมันสีมูกมามุกสีมกไปเลยกินเขาแล้วจะตะเคีอนทับลงบนนกไม่งอนล้ายเพระจะมาดันดันงอกร้ายั่นเลยนั่นนั่นี่ห้วยนีนีก่อนนึ่มีตังคอาไปบรดังกัน

รองเลยตั้งแต่เบียดกันนะทุก็นต้องไนมะ่ใช่นะก,กันตั้ พี่น้องหลังจากเขากินเขากินหนามแล้วนภัทรบอกว่าชิ่งใหญ่บอนไนอนดนนนนน้พี่น้อนมาเลยไปอยู่บนไม้เพราะว่าอยู่ในมดงามลายนวมาวันนี้เลยเานอนคืนนี่ไปนองสังเกตก่อนเห็นเห็นบ่มันเป็นงอนออกได้ลุบๆข้อทางในบอนนอนผู้ดได้มากกับแม่พักอยู่ดีแหละผู้ดได้มากคฮาอยู่ฮาก,กินกจุดนี้เป็นจุดสำคัญเป็นถวยบวงยังมีมดพี่น้อนมานี้แถวเนี่ยลายเพราะว่นนานภัทรบอกมาหาอยู่ฮาก,กินแถวนี้แหละเขามานะนาัทรได้เกลี่ยเครื่องเกลี่ยมขอ,ข,อของชิ่งใหญ่บ้านนี้ ผานานกแอนผายบอลเลยพี่นอ้องสะพานพ่าน,า,น,า,นยายบอลมาตะพานไ้ครวัวเข้าบกาะไตยยันตก กือบเตะได้พี่น้องเอ้ผอยผนังนี่แกงอมหับอยู่นี่แหละพี่น้องเขาชิยูได้มาแรกนี่นั่นทำตัวเองมาแรกนี่ทำยังก่อได้ผ่านเลยแ่าลำพอดได้ผ่านห้าเพื่อนไหวเพราะเมื่อผ่านมื่พ้นมาเลยพี่น้องกันไว้ยิได้ทำคือเก่ามาเลยเพราะว่าช่วงนี้เขาอยู่ได้ทำตลอดช่วงนี้เพื่อช่วงหน้าพ้นช่วงนี้ าปาเคืองคองแล้วเลยพี่น้องเราจิไปลัดแรกได้บ้างไหมไปกับนายพานเหมือนแยกกันเลยแบบ่กนาทีกันไปลัดเลยหลุดเหมือนกันพี่น้องามาแยกกับนายพานมาเจอกันอยู่ดานเลยเขินมาเจอมังย,ม,งยมป่าเพิ่นพาก,กินกินได้เนี่หวานอนายพานเพื่อนนั้นติดตามมาซัดชิลงท่านใดท่านใดนะ วอาพี่น้องด่านนี่ก็สิบ่มีคนนอนแต่จรงด่านนี่ง่ามเพราะวันในพลานว่า,า,นนาเขาสงครามมีคนตายในนี้นะเพราะว่าบ่บบกล้านอนนะเขาบ่กแต่จริงมันงามแถวนีน้แต่เขาบ่มีคนนอนเหรอเป็นด่านสะอาดได้พี่น้องยังมีอีกทำหนึ่งพี่น้องทำการผูกแถวนี่ป้าตัวบ่บวมีคนนอนแถวนี้เนาะฮึ่เขานอนแถ่หนึงบ่เออนอนเรื่อ,อยอยู่แต่วาา่ามนะะันไกลหนามเนยเขาบอกอยู่นอนแมนแมนโอ้ เลวขาเลียงง่วเลยเขามาอยู่นี่เนูเขาขักเดี่น้องเอ,อ้ยแถวนี้อยู่กลางดงมีถ้ำนป้าตอไปลางทางมาแล้วไปตามง<อ>นี่นกับตะพานผี่น่องมาเจอก็้ทำอีกหนัดกันจหน,น่อย,ย,ย,ยเน่ยกอีกจหนออยเลยเรื่อยๆเ,เยออยูแต่บยิ่งมัน โอ้เรียบร้อยเลยผลนี่เนาะเป็นตัอยานมันเงีบลงหหรอเนาะบอดอกเนาะโอ้เป็นตุ่มห่างค่เลยเป็น่นาะ เขาบอกเขามาหากาินแถวนี้นโอ้ชุดยอดเลยนายพาณิ่ย์บอเขามาตลอดเลี้ยงงัวเลยเขาอยู่แถวนี้นอโอ้คักเลยเนะยาไไนนะนเป็นหมอเป็นหวนัวยังครบแถวนะโอ้คักอะไรแถวนะเขียน,นพุทธังยะเป็น้องเถอะตาพาณิชนว่าก เขามาเจอหนึ่งเนาะเจอหนึงเนาะ,นะ,นะส่วนนี้เขาบดมาพี่น้องขขเ,เขาคาเกลเข่าส่วนนี้โอ้คาพี่น้องเลยเถอะบรรยากาศชุดยอดตผ่ผานไปกันังหลอกลอกตองชิมีนนะเนี่ยต้นสม็ขกพี่น้องกกสม็กกระซ้ายนามเถอะ ไปลงท่นเี้ป้าอยอมหับอยู่สิเป็ดเขื่อนได้พี่น้องเขามาหอนฮอดเขื่อนเลยเขามาหลอกเขื่อนเซซาระลองเมืองทาปังทองพี่น้องเห็นบ,บ่ความสูงบนหอยยืนนี่ประมาณสามลักปลายบนลงหลุมปุอ๊อ้าต๊ นนแ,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 แม่งขับพี่นอนะ้อ,นอ,นองไออองไสกเกตพี่น้องจะเป็นนำขำั้ตาผานตาผ่านมันเราไนงะบกนำขั้ย้ำแรงกับโบก๊ก่นนี้ ไ่มากมั้งโคเขา่นบพี่น้องตาผาเหมือนพาลงโอ้อยู่นาพาเพราะว่าบ่อนี้มันมีทางตันมีทางเดียวที่ลงได้เอยู่นะโอ้ยผ่านเหมันทือ่อเครื่องลงก่อนโมล,ลึงทำโม,มล,ลึงบ,บๆๆ้างเกินเสียซาราล้องนี่พี่น้อง มากใกล้จะเจอมาเลยยำฮับนายพานมันพามาโอ้สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเขาเลาะยิ่งมาเลยนะเลาะคว้ามาเลยมาหดเคลื่อนเลยคนพามาโอ้ยำฮับเดี๋ยวลงมาทันหนึ่ก็เจอทางทีแล้ไหมนายพานลงจอบึ่งทำมูคนมาขึ้นน้องขึ้นมาลงมันมีกลใหม่กลเดียวลงแล้วเขาบอกกาลงเขาถาอยู่ทั้งมันโอ้ยำฮับอยู่โอ้เพั่นเกี่ยวแล้วเนาะ

โอ้โล่งพักล <h ums> มใส่ชุดนัน เจอคนตกหลักทาาอออ่างพี่น้องเอ้ยนี่จะทำาย เทงผู้ปองเาจะลับบอนมาเลยโอนกระตกหมดครึบมเลยนาฮามงสิเนนาฬิกาเปน,น้องกลับไปบอลยำคำเปน้องเลยอ้าวไปสุกบ่ามบ่ เงนจะหยกใเอเียท <laughs> <laughs> <op> yeah, ี่ขาวๆขี้ดเหมือนกันนะโอ้วยใครเนาะเ็นเ้ยนานทีมงันาไปก็ตีมอะนี่นะขอนี้ที Oh mm hmm. เราไม่ได้จริงจังจริงจังไม่ได้เนี่ยนี่แหละหน่องการมาป่าบอฮา,า,าต่ว่าไรซัดไงเด้อการเป็นในผ่านเวลาบร,รายซัดไงดก็กินเคียดอีกมันนี่ขาดสนการมาทำหวย cái coi ơi, nhắm mà thừa đấy ừ. Đèn mà phải Thọ à? Đào tên Thạ đấy đào. <laughs> อ่ะพี่น้องหลังจากเฮากินเขากินน้ำแล้วในผ่านมันก็สิพักผ่อนเลาะมันเมื่อมาเน,นี่สิเลไดทำเลยพี่น้องนอนกันพนอ่าอย่าสิเลาะการข้าดงเข้าป่าพี่น้องมันไม่ยังไรเรา้ากินหาอยู่ก็เฮาหาได้เฮาก็ได้กินไปง,ไง่ายซะเออกินก็กินเกี๊ยวนะหมดในผ่านเพไนนะนี่ นอน, au, non, น,อน,น,น,นเฮาน,น,นอนใกล้ไผ่เนี่ยโมี้พ่อฮ่มไปดอกเอ้ยปูเอากระเป๋าปูเอาเลยนอนหนี่นั่นนอนนี่ยเห็ดมอญหน่อยนอนใกล้ไผ่อียแหละอ่ะไปดอกหลังจากเฮากินเข่ากินน้ำแล้ว au, เฮา,เา,า au, ชิลคอนให้ทำแล้วเมือ่อในเลาะบนมือ,บอเบาโซกเจออยู่กับประเดี๋ยวมันพี่ออน,น้องเอ้ยมดเลยและเจอกันไปในโอกาสหน้าพี่น้องโชคดีโชคดีพี่น้อง